วันนี้เราเดินทางกันมาไกลถึงจังหวัดระยอง เพื่อพาคุณผู้ชมมาดูการทำเกษตรของคุณลุงสมชาย ว่าแต่ลุงทำตามหลักสูตรไหนครับเนี่ย
เกษตรของลุงไม่มีหลักสูตรหรอกอยากปลูกอะไรก็ปลูกขี้เกียจก็ไปนอน
ฮะ
อยากเป็นพระเอกก็มารายการนี้
เออรายการอะไรจ๊ะ
ก็รายการมหาอำนาจบ้านนาไงมหาอำนาจบ้านนาอะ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 
เฮ้ยพลังเยอะจังนะครับลุง นี่แหละครับโฉมหน้าลุงสมชายเกษตรวัยเกษียณ
เจ็ดสิบยังแจ๋วอยู่นะครับ
การทำเกษตรแบบไร้หลักสูตรเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลุงสมชายพาไปดูโอ้โหสวมหมวกกันน็อก ขับขี่ปลอดภัย อับเบรก ว่าแต่ลุงขี่รถอะไรมาครับเนี่ย
ขี่รถเครื่องเป็นรถเครื่องประหยัดน้ำมัน
ใส่หมวกกันน็อกมาเนี่ยสงสัยจะกลัวอุบัติเหตุสินะ
โอ้โอ้ กลัวเมียตีหัว
เฮ้ยอารุ่นนี้ยังกลัวเมียอยู่อีกเหรอ
ก็แอบไปคุยกับกิ๊กที่เล่นโทรศัพท์เขาจับได้โดน
อาลุงแกก็พูดไปเรื่อย
ใช่ใช่เลยต้องใส่หมวกกันน็อกตลอด
แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันครับลุง
เอาบ้านลุงเนี่ยการที่เราปลดเกษียณแล้วเราจะทำอะไรที่มันสบายใจแล้วก็พอมีรายได้บ้าง
ส่วนนี้ก็คุณป้าสำรวยภรรยาที่น่ารักของลุงสมชายชีวิตวัยเกษียณก็อยู่บ้านรับซ่อมผ้า
พิธีกรซิปแตกไหมล่ะ
อุ้ย
ป้าซ่อมให้
ยังอยู่ดีครับว่างๆก็ไปช่วยงานในส่วนของลุงบ้างเป็นครั้งคราว
เก็บผักเล็กๆน้อยๆอ่ะ
โอ้โห มีผักอะไรวางขายหน้าบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับลุง
ไม่ได้ปลูกเพื่อขายปลูกกินแต่นี่มันเหลือก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เอามาขายเชิญครับเชิญลองดูนะคติเตือนใจของลุงขยันประหยัดซื่อสัตย์และอดทนไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองเท่านั้น
ไอ้เจ้ากระติกสีฟ้าๆที่อยู่ท่ามกลางผักเนี่ยมันคืออะไรกันนะ
ลองดูนี่ อ่า นี่ไงนี่คือผักดองผัก
ผักดอง
ก็คือผักหนามผักกูดที่เราเก็บมาดองดองด้วยวิธีการใบชะมวงใบชะมวงมา เอาตะไบต้มน้ำใส่เกลือผักหนามผักกูดต้องสดเก็บมาต้องรีบดองทันที
แล้วทำไมต้องใส่ไว้ในกระติกด้วยล่ะครับ
ถ้าเราออกมาโดยที่ไม่แช่เนี่ยผักมันจะเสียเร็วเพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นมันจะอยู่ได้นาน เดี๋ยวถอดหมวกกันน็อกเอาหมวกแก๊ปใส่เนาะ
อ่ะผมก็ว่า
เพราะมันไม่ใช่ลุงเนี่ย ผมไม่มี
จะวายใครตัดผมให้ลุงครับเนี่ย
ตัดเอง
เห็นแล้วอยากตื่นเช้าไปโรงเรียนน่ะ อ่ะไหนไหนไหนยังมีผักอะไรอีกบ้างครับ
หมากเนี่ยหมากเนี่ยที่เขากินกับพลูหน้าอย่างนี้คนแก่เขาจะชอบว่ามันกินอร่อย
แสดงว่าลุงกินบ่อยอะสิเหรอ
ไม่ใช่
เพราะว่า
<laughs> เพราะลุงจะไม่แก่ <laughs> อันนี้อีกทลายนึงนะอันนี้ทลายเนี่ยดู โบอันนี้หน้าโบหน้าโบเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุเขาจะบอกว่ามันอ่อนมันนิ่ม ก็มะนาว
มะนาวอะไรลูกใหญ่จัง
มะนาวควายควาย
จะอุย
เป็นเหมือนกับเลมอนแต่ถ้าลูกเล็กๆเนี่ยมันเป็นมะนาวหอม
แล้วมะนาวนี่ขายยังไงครับ
โลละยี่สิบ
ไม่ใช่กิโลกรัมละสิบขีดหรอกเหรอ
แม้นว่านั่นเดิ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 น
ชอบใจใหญ่ชอบใจใหญ่
ถามแบบนี้เอาหมวกกันน็อกไปใส่ไหม
และนอกจากนี้ผักของลุงสมชายก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับแต่สิ่งที่ลุงอยากจะนำเสนอก็คือ
ลุงขุดกระชายไว้แล้วเดี๋ยวคนเขาสั่งไว้เนี่ยเพื่อจะขายเขาเพราะเขาสั่งไว้สองโลสามโล
โอ้ยน่าสนใจผมอยากให้ลุงขุดให้ดูนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเราไปสาธิตกัน
พื้นที่การทำเกษตรวัยเกษียณของคุณลุงสมชายก็ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่ภายในบริเวณบ้านประมาณ สามสี่ ไร่ ปลูกพืชแบบผสมผสานตั้งแต่ผลไม้รายปีอย่างทุเรียนมังคุด
เดี๋ยวคุยหน่อยอวดหน่อยทุเรียนลุงเนี่ยมีอยู่สองพัน
สองพันต้น
จริงๆหมอนหนึ่งต้นชะนีหนึ่งต้น
โอ้สองพันจริงด้วย
สองพัน
นอกจากผลไม้แล้วพืชผักสวนครัวรายวันก็มีแล้วก็ยังมีการขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกต่างหาก และตอนนี้คุณลุงสมชายก็จะพามาขุดกระชายที่ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านกัน
จะขุดไว้ขายตลอดเวลากระชายนี่มันอยู่ได้นานพอหมดก็มาขุดเสริม ก่อนอื่นนะนะต้องตัดต้นเนาะนี่ครับผมเวลาขุดเราต้องขุดทางนี้มาก่อนเพื่อให้ดินมันหลวมก่อนนี่ พอถึงที่นี่เราก็ขุดนี่เลย เราขุดให้ลึกที่สุด แล้วก็งัดขึ้นมา
โอ้ยขุดแบบถอนรากถอนโคน
เราก็แทกกระแทกกระดินนี่ออก เราก็ต้องมันนะค่อยๆเขี่ยเขาออกกระชายบ้านลุงเนี่ยคนก็ชอบซื้อไปปั่นกิน
กินแล้วมันดียังไงครับคุณลุง
มันแข็งแรง คือเราขุดไปแล้วลุงก็จะปลูกไปเลยนี่คือหน่อกระชายที่เราจะปลูกต่อไว้เลยนี่คือปลูกก็ปลูกตรงๆไปงั้น เนี่ยกบๆตรงๆไปเงี้ย
แค่นี้อุ้ยง่ายจัง
แล้วเดี๋ยวพอถึงหน้าเขาก็จะขึ้นเองวางไงก็ได้ไม่เป็นไร
ทำไมเราต้องปลูกกระชายไว้ตรงนี้ด้วยล่ะครับลุง
ไม่มีไม่มีเหตุผล
เอ้า
ตรงไหนว่างปลูกตรงไหนที่ดีก็ปลูกเยอะหน่อยกระชายเนี่ยมันขายได้ทุกตลอดมันปลูกง่ายแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรมันปุ๋ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่หน้าฝนเนี่ยหัวโอกาสเน่าเยอะ
ขุดกระชายมาแล้วก่อนที่จะเอาไปขายเนี่ยลุงก็บอกว่าต้องเอาไปล้างก่อน
อ่านี่คือการล้างมันก็ต้องเขย่าอย่างเงี้ยเรื่อยไปเนี่ยล้างดินออกถูถูล้างล้างเด็ดถูถูแล้วก็เด็ดรากเด็ดรากออก
แล้วเจ้ากระชายเนี่ยลุงขายยังไงครับ
โลละโลละตอนนี้ขายโลละหกสิบบาท
เอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดร้านขายผักนี่นี่ชาวบ้านก็ค่อยๆทยอยหลั่งไหลเข้ามาซื้อผักกันเพียบเลยล่ะครับโอ้ย เดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านกันสักหน่อยดีกว่า
ผักหนามขายไงเนี่ย
สวัสดีครับคุณป้าวันนี้มาซื้ออะไรครับ
มาซื้อฟักทองค่ะ กับใบยอค่ะ
โอ้ยเย็นนี้จะทำเมนูอะไรกินครับเนี่ย
แกงเนื้อ
มาซื้อผักที่นี่บ่อยไหมครับ
มาซื้อบ่อยค่ะ มันปลอดสารพิษน่ะ มันเป็นกันเองเขาขายถูกเนี่ย
ลุงสมชายแกเป็นคนยังไงบ้างครับป้าอุ้ยแอบเมาส์สักหน่อย
ใจดี
อืม
ปากก็ดี
จะอุ้ยเกือบจะดีอยู่ละ คุณพี่เสื้อแดงท่านนี้ล่ะครับวันนี้มาซื้อผักอะไรบ้าง
ซื้อมะละกอไปตำส้มกินอะค่ะ
แอบเมาส์คุณป้าสำรวยสักหน่อยสิครับพี่
พี่สำรวยอะค่ะ ก็รู้จักกันนะคะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ที่นี่อะค่ะ ใจดี
อ่ะคุณพี่ผู้ชายท่านนั้นล่ะครับมาซื้ออะไร
ซื้อถั่วพูผักกูดแล้วก็พริกขี้หนูครับ
ที่บ้านลุงสมชายเนี่ยแกขายผักมานานแล้วหรือยังครับ
แกขายมานานแล้วครับคนก็มาซื้อเรื่อยๆผักเขาก็มีอย่างนี้กับทุกวันแล้วก็มันมันสดไง เขาเก็บทุกวันนะ
ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นกันต่อผมอยากทำความรู้จักกับคุณลุงสมชายมากขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ
วัยนี้น่ะพร้อมแล้วแล้ววัยรุ่นน่ะพร้อมหรือยัง
แล้ววัยลุงเขาเรียกวัยอะไรนะ
อะไรอ่ะไม่ใช่วัยชะกันเนาะ อันนี้เป็นวัยชรา
เอ้าไปเล่นตัวเองซะละ ชีวิตของลุงสมชายตั้งแต่วัยเด็กจนโตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ลุงเป็นคนพื้นเพจังหวัดระยองแท้ๆเลยมาอยู่ที่นี่ก็ทำไร่ไร่มันอานาด้วยแล้วพอทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็เป็นช่างปูนช่างไม้มันได้รายได้วันละเจ็ดสิบบาท วันหนึ่งโรงพยาบาลวังจันทร์เราเพิ่งเข้ามาตั้งเปิดรับสมัครคนงานลุงก็เลยไปสมัครตอนนั้นตำแหน่งของลุงเขาจะใช้คำว่าตำแหน่งคนงานเลยคือทำทุกอย่างซ่อมบำรุงทำความสะอาด
และในช่วงนั้นน่ะลุงก็ยังคงทำไร่ทำนาควบคู่กับการทำงานที่โรงพยาบาลไปด้วยงานหนักขนาดนี้จะไหวล่ะครับ
นี่แหละตอนนั้นมันมีแค่เสาร์อาทิตย์แถมยังต้องอยู่เวรอีกถึงว่าตอนนั้นใช้ยาฆ่าหญ้าตลอด เสาร์ที่มีเวลาได้ฉีด
อ่ะเรามาหาคุณป้าสำรวยกันบ้างว่าแต่ป้ากับลุงเนี่ยอยู่กินกันมานานแล้วหรือยังครับ
อยู่ด้วยกันนะเหรอตั้งแต่พศยี่สิบแต่งงาน
ป๊าดเกือบห้าสิบปีลุงสมชายแกเป็นคนยังไงบ้างล่ะครับ
ตลกสุดๆนะ
ใจจะขาด
ทำท่าทำทางอะไรจะเป็นคนอย่างนั้น ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงด้วย
ชอบมากทำงานครึ่งวันอีกครึ่งวันร้องเพลง
กันอีกมากมายเบียดคนรอแทบ
โอ้โหเสียงดีขนาดนี้คุณป้าหลงแย่เลยอ่ะ
ทีแรกก็ร้องในบ้านเนี่ยพอหนักๆก็ต้องบอกว่าลงไปข้างล่างเถอะการเย็บผ้าต้องใช้สมาธิเนาะ
อ้าวออกแนวไล่
ต้องร้องทุกวัน มันเป็นการผ่อนคลายมันไม่ได้ร้องเพราะ
เพราะว่า
เพราะร้องไม่ต้องกองง้อคนฟัง
เอาแบบนี้ใครรับกรรม
ป้า เพื่อนบ้านเขาต้องทน
เดี๋ยวก่อนครับโลโอ้ยตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาร้องเพลงนะวางไมค์แล้วถือจอบไปเข้าสวนกันต่อดีกว่า
เอาลองเบิง
อับเบิ่งอะไร
มะเขือลูกแก่ๆลูกที่มันเหลืองมันแก่ละ
ลุงเก็บมาทำไมล่ะครับ
การสาธิตในการปลูก
โอ้ต้องทำยังไงอะครับ
เราก็ต้องดูพื้นที่ว่าเอ๊ะตรงไหนมันที่มันจะเหมาะว่ามันสมควรจะขึ้นถ้าเรามาตรงเนี้ยมันคงไม่ขึ้นไหมเนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยมันคงไม่ขึ้นหรอก
มันจะขึ้นได้ยังไงเล่าก็มีแต่หินล้วนๆแล้วไปตรงไหนอะครับ
อ่ะเราก็ไม่เอา นี่นะคือเราก็ดูหญ้าดูอะไรให้ดีๆเงี้ย
อ่ะตรงนี้มันดียังไงอะครับ
คือเราก็เห็นว่าดินมันดำๆอะไรเงี้ยเขี่ยดินซะหน่อยแล้วก็เราก็ทำยังไงให้มันแตกก่อน นี่ มันยังไม่แตกอีกมันเหนียว เนี่ยพอหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ วาง
เออวิธีการปลูกแบบนี้มีเหตุผลไหมครับ
อย่าไป ถามว่ามีเหตุผลไหมทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันขึ้นมันจะต้านทานโรคดีกว่าที่เพาะใส่ถุง
ยังไงก็เออโตไวๆนะเจ้ามะเขือลุงเนี่ยเล่นซะอ่วมเลย
นี่คือต้นชะมวงที่ลุงใช้อยู่เป็นสูตรดองผักนะอันนี้คือใบชะมวง ใบชะมวงที่คนระยองหรือคนจันทร์น่ะแกงหมูชะมวงอ่ะ
แล้วถ้าจะเอาไปแกงต้องเลือกใบแบบไหนครับลุง
แล้วเราอย่าไปเอาใบแก่ใบแก่เปรี้ยวจัดเอาใบเขียวๆเนี่ย
เอามันกินสดได้ไหมครับหมับเข้าให้อุ้ยเป็นยังไงบ้างครับลุง เสียงหลงเชียว
มันเปรี้ยว
แล้วนี่ต้นเขาอ่ะเราต้องดูแลยังไงบ้างครับ
มันมันมันออกมันเองอ่ะไม่ต้องทำอะไรมันหรอกมีแต่มันจะยาวขึ้นไปเนี่ยต้องขึ้นไปตัดยอดมันไว้เนี่ย
แล้วใบแบบไหนที่เราเก็บไปดองผักกันนะครับ
เออใบแก่นี่แหละที่เราเอาไปดองผักถ้าอ่อนจัด พอไปต้มแล้วมันนั่นใบมันจะเละ อันนี้ต้นตะขบจ้ะเราเคยกินแม่หนู
อ่าไหนลุงลองกินให้ดูหน่อยสิครับ
ไม่กินบ่ได้แล้วกินแล้วฟันไม่มีเคี้ยวไม่ออกเราต้องบี้ให้พอนิ่มๆ
หมับเข้าให้ไหนบอกว่าฟันไม่มีไง
ใช้เหงือกขบเอา อันเนี้ยโลละสามสิบอยู่นะเนี่ย
โอ้โห
ทำไปเล่นไปแต่ขอก็ให้นะ
เอาอะไร
ใครอยากกินก็มาขอก็ให้
แล้วตรงนี้ยังมีปลูกอะไรไว้อีกบ้างครับลุง
เนี่ยนะมากเลยเนี่ย
โอ้โหต้นสูงจัง
อันเนี้ยมันหมากเลยมันสูง
เหตุผลอะไรทำไมต้นหมากต้องปลูกตรงนี้
ไม่มีอะมันขืนมันเองนี่หมากจริงๆมันลูกมันนี่หมากเล็กๆ
อะต้นหมากเนี่ยมีหลายไซส์ซะด้วย
ไอ้หนูรู้ไหมว่าหมากเตี้ยหมากสูงดูไง
เอาหมากเตี้ยกับต้นเตี้ยหมากสูงกับต้นสูงยังไงล่ะครับ
เบอร์แมน
ฮะ
หมากเตี้ยเนี่ยข้อเนี่ยข้อมันจะถี่ยิบเลยหมากเตี้ยอันนี้หมากเตี้ยถึงจะสูงยังไงคุณก็ยังข้อถี่แต่ถ้าหมากสูงนี่ ดูข้อมัน
อ๋อระยะข้อมันดูห่างกว่าจริงๆด้วยความจริงแล้วหมากเตี้ยกับหมากสูงเนี่ยมันคือชื่อสายพันธุ์ต่างหากเล่ามันไม่เกี่ยวกับต้นสูงต้นเตี้ยหรอกครับจะว่าไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นหมากตรงนี้อ่ะ
จริงๆแล้วมันปลูกแค่แถวนี้นั่นแหละแต่พวกนั้นมันร่วงแล้วมันขึ้นเองตอนก่อนราคามันดีแล้วก็ปลูกไว้มากมายไกลกองเมื่อห้าปีหกปีที่แล้วพอมาตอนหลังนี่ไม่กี่ตังค์อะโลสามบาท ไป
เราไปต่อกันนะครับ
ได้เลยได้เลยมาเลย
บริเวณรอบๆบ่อน้ำเนี่ยมีพืชผักเยอะแยะเลย
อันนี้ก็ขามันจริงๆแล้วไม่ได้เจตนาหรอกเออขายแล้วมันเหลือก็เลยเอามาทิ้งทิ้งหมกหมกมาเอามันเลยขึ้น รู้จักไหมลูกหญ้าแฝก
ปลูกไว้ทำไมครับ
หญ้าแฝกนี่รากมันจะลงลึกไงมันจะกันดินพัง
ทั้งต้นกล้วยทั้งพืชผักสวนครัวพริกกะเพราก็มา
ผักพวกนี้ที่บ้านถามว่ามาปลูกมะพร้าวป้า
อัปป้าทำไมครับ
ป้าเนี่ยเขาจะเห็นลูกแก่ๆเนี่ยดอกแก่ๆเนี่ยนะเนี่ยทำมากๆนะ เดินไปก็ทำข้างเนี้ยมันจะมีดอกแล้วก่อนที่เขาจะมาเคาะเนี่ยเขาก็จะตัดแล้วก็ตากแดดก่อนพอแห้งแล้วเขา
นั่นนะมีแอบเมาส์
อ่ะขายเมาฉัน คือปลูกมั่วไงมีอะไรก็โยนมีอะไรก็ หว่านไปอะไรเรื่อยไปเนี่ยอันไหนขึ้นมาก็เอา
โอเค
อ่า
แล้วพืชผักที่คุณป้าสำรวยหวานหวานเมล็ดไว้เนี่ยมันหายไปไหนหมดทำไมเหลือแค่นี้ล่ะครับ
ฮึ ลก ลงไปถากทิ้งหมด
เอา
แต่อย่าบอกนะ
แต่นี่ออกรายการอยู่นะ
อ๋อไม่เขาไม่รู้อะ
ออกทีวีเชียวนะ
เขาไม่ให้ก็ดูเดี๋ยวปิดหมดอะอ่ะ
อ่ะดูทรงแล้ววันนี้ลุงคงต้องกลับบ้านไปใส่หมวกกันน็อกแล้วล่ะ
อันนี้ใบยอมันเป็นผักที่ขมใบยอก็คือแกงอ่อมใบยอห่อหมกเอาไปห่อหมกนึกออกนะ
นึกออกครับ
อืมห่อหมก
ลูกยอก็กินได้
ได้ เขาเขาจะเก็บลูกแบบนี้เอาไปต้มทั้งลูกเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วเขาก็จะกินน้ำบำรุงแก้ปวดแก้เมื่อยอะไรเขาประมาณนั้น
แล้วว่าแต่ตรงนี้รดน้ำยังไงล่ะครับลุง
ก็ก็นี่ไงหน่อน้ำหัวเหวี่ยงเนี่ยมันก็มีเป็นแถวนั่นแหละแต่ตอนนี้มันมันฝนก็ไม่ต้องลดอะไรมันนี่อาหลัวไปไหนนะ
อ่ะลุงไปไหนอ่ะ
หาหลัว โอ้ยมันไปไกลหลายแท้ พอดีวันนี้ มีลูกค้าสั่งใบยอเราต้องเก็บไปขาย เนี่ย
เราต้องเลือกใบแบบไหนล่ะครับ
เอาใบเนี่ยถ้าห่อหมกเนี่ยเขาเขาจะไม่เอาใบอ่อนจั่วเขาจะเอาใบกลางๆกันก็เก็บให้เขาเท่านั้นนะเนี่ยพอตัดแล้วเราก็แตกใหม่
อาย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ลุงยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะเมื่อถึงวันที่ต้องเกษียณแล้วอ่ะคุณลุงคิดยังไงบ้างล่ะครับ
เพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่า ปลดเกษียณไปแล้วไม่เหงาหรือเหงาเหงาได้อย่างไรเพราะเรามีที่แล้วเราก็เข้าสวน แต่ถ้าคนปลดเกษียณแล้วไม่มีที่เนี่ยถามลุงลุงว่าเหงาเพราะมันไม่รู้ทำอะไรไง
เมื่อก่อนเนี่ยลุงบอกว่าลุงทำเกษตรแบบใช้สารเคมีใช่ไหมล่ะครับ
นั่นแหละจนมาเลิกปลดเกษียณมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดเลยจากเคมีเลิก พอเลิกเลิกแล้วก็มาเนี่ย
ฉันทำมาก่อนฉันฉันอยู่บ้านไงอยู่บ้านเย็บผ้าแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วพอออกมาแล้วก็มันเริ่มมากขึ้น
ถ้าเป็นไปได้ควรเตรียมตัวไว้ก่อนก่อนที่ปลดเกษียณทำอะไรได้ทำไว้หน่อยๆก่อนว่าเออพอปลดเกษียณอ้าวสบายทีนี้เราก็มาทำให้เต็มที่
นี่ลุงเกษียณมากี่ปีแล้วล่ะครับ
อ่าสิบปีครับ
เอาล่ะเรากลับไปเข้าสวนวัยเกษียณของคุณลุงสมชายกันต่อและตอนนี้ลุงก็กำลังจะพาเราไปดู
มาดูปลาเลยมา
เฮ้อเจ้าเจ้าเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าเออเออเออจะเคาะเพื่อ
โอ้เคาะเรียกปลาดิ
แล้วปลามาไหม
อันเนี้ยมันสายจริงๆแล้วถ้ามาตั้งแต่เช้านะมันจะมาอุ้ยเป็นกลุ่มทำงานให้มันมีความสุข
แล้วน้ำในบ่อเนี่ยมาจากที่ไหนกันล่ะครับลุงสมชาย
เป็นน้ำฝนที่เรากักเก็บแล้วให้มันไหลเข้ามาบ่อเอาน้ำไว้ใช้รดสวนไรปลานี่ก็ปล่อยไว้ตามเรื่องตามราวมันแหละไม่ได้กินเนาะ
อ้าวทำไมไม่กินล่ะครับ
เลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงแล้วไม่กล้ากินสงสารมาออกเช้าๆจริงๆอะมันขึ้นอุ้ยเต็มหมดแทบจะแทบจะลูบหัวได้อะ
แล้วปลาพวกนี้มาจากที่ไหนกันล่ะครับ
ซื้อเข้ามาดิซื้อมาตัวเล็กตัวห้าบาทสิบบาทตัวไม่โตนะมีหลายปลานะทับทิมมีปลานิลมีปลาบูมีปลาสวายมีแล้วมีมีปลาอะไรอีกตัวเงี้ย
ก็อาจจะปลากระป๋องอ่ะ
ปลากระป๋อง
แล้วถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าแล้งอ่ะน้ำที่กักเก็บไว้อ่ะจะเพียงพอเหรอครับ
น้ำไม่พอหรอกตอนแล้งผู้ใหญ่บ้านเขาก็เสนอพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ตั้งอยู่ที่ชายคลองแล้วเวลาหน้าแล้ง เราก็จะมีการจ่ายกันเฉลี่ยแล้วก็จัดเวรกันว่าอ้าววันนี้ของลุงสงนะก็จะปล่อยลงบ่อ
อ่ะถามตรงๆเลยนะครับลุงคิดว่าการปลูกผักของลุงเนี่ยมันคือหลักสูตรไหนกันแน่
ไม่มั่วมั่วทุกอย่างลุงมั่วหมดตามใจชอบอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกนะถ้าไม่อยากกินก็ไม่ปลูก
แล้วการทำเกษตรสไตล์ลุงแบบนี้เนี่ยรายได้มันจะพอเลี้ยงชีพไหมล่ะครับ
อันนี้พูดได้เลยนะว่าคำว่าเศรษฐกิจของลุงเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจของผู้สูงอายุ ลุงขายของวันหนึ่งบางทีได้สิบบาทยี่สิบบาทอู้ก็ดีใจซะทิพที่แล้วเศรษฐกิจพอเพียงของลุงถ้าไม่มีเงินเก็บก่อนที่คุณจะเกษียณเมื่อก่อนที่เราจะเกษียณเราเตรียมไว้มีเงินเก็บไว้กินในแต่ละวันก็คือบำนาญของลุงแต่ถามว่าพอไหม พอกินในสิ่งที่ควรกิน อยู่ในสิ่งที่ควรอยู่
ในส่วนของลุงสมชายยังมีอะไรให้ดูอีกบ้างอู้ไปลุยกันเลย
ไหวไหมวัยรุ่น
หวาย
ไหวสบาย เออเก็บผักจักหน่อยเนี่ย
ผักอะไรจ๊ะ
ผักน้ำ
มีหนามไหมจ๊ะ
เออผักน้ำมันก็มีน้ำสิไอ้หนูเอ้ยเนี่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 ยยอดอ่อนที่เราจะไปดอง
แล้วเขากินสดได้ไหมครับเนี่ย
กินสดไม่ได้ต้องต้มผัดน้ำมันหอยกินได้ดองได้อร่อย
สัมผัสของเขาเป็นยังไงครับกรุบกรุบกรอบกรอบเหมือนผักกูดไหม
ไม่เหมือนผักกูดมันจะกรอบกรอบแต่อันเนี้ยมันจะออกเหนียวเหนียวถ้าเรามีฟันดีๆนะมันเคี้ยวอร่อยนะเนี่ยผักน้ำทั้งหมดนะยันนู่นไปนู่นแล้วก็ไปสุดนู่น
โอ้โห
มันชอบน้ำมันชอบน้ำแต่จริงๆแล้วมันสะเทินน้ำสะเทินบกแต่ยอดเนี่ยจะอวบจะอ่อนดีตอนต้นฝน
ทำไมลุงปลูกเยอะจังเลยครับ
ก็ปลูกประมาณสักยี่สิบกอได้มันขยายมันไปเองมันจะมีหน่อหน่อมันจะไปมันเรื่อยเนี่ยมันชอบน้ำ
แบบนี้ต้นที่อยู่ตรงกลางๆบ่ออ่ะลุงเก็บยังไงครับ
ก็ต้องใส่บูทใส่บูทแล้วก็ต้องลุยไปถ้าใส่ขาสั้นไม่ได้นะมันมีหนามหมดเลยแหละต้องใส่ขายาวแล้วก็ใส่บูท
เราเก็บมาแล้วเขาอยู่ได้นานไหมล่ะครับเจ้าผักหนามเนี่ย
มันจะอยู่ได้สองคืนได้แต่ถ้าข้ามคืนไปแล้วไม่อร่อยแล้ว มันจะกระด้างแล้ว
แล้วนี่เราไม่ต้องดูแลอะไรเขาเลยเหรอครับ
ไม่ต้องเลยเออดูหญ้า
ดูหญ้ายังไง
เอามันรกชิบชีนอนนี่นิดถอนนะ
ปุ๋ยไปอะไรก็ไม่ต้องใส่เลยเหรอ
ไม่มี
แล้วใบแก่ๆเนี่ยเอาไปกินไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยใบแก่เดี๋ยวถ้าใบแก่มากๆเราจะต้องหวดฟันเอามีขอหวดฟันเพื่อ ให้หน่อมันแตกขึ้นมาใหม่
พ่อ พ่อขอมาเก็บผักกูดหน่อยจ้า
และนี่ก็คือพี่แตนลูกสะใภ้ของคุณลุงสมชายปกติพี่แตนเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แต่เวลาว่างๆก็จะแวะเวียนมาเก็บผักในสวนของคุณลุงสมชายเพื่อเอาไปทำอาหารอยู่เป็นประจำแล้วผักกูดเนี่ยเราต้องเลือกเก็บยังไงครับพี่แตน
เลือกเอาต้นที่มันอวบๆยอดใหญ่อวบสมบูรณ์ดีค่ะอันนี้ยอดแบบนี้จะต้องเอาไปทำเป็นยำค่ะยอดอ่อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นเราไปลุยกันเลยครับพี่ผมหิวละลุงสมชายอ่ะไม่ให้ผมกินอะไรทั้งวันเลยเนี่ยโอ้ โอเคครับพี่แตนยำผักกูดของเราเริ่มทำกันเลย
มีมะนาวน้ำตาลหอมแดงพริกซอยแล้วก็น้ำปลาแล้วก็มะเขือเทศตั้งโอ
มีเคล็ดลับอะไรไหมครับเนี่ย
เคล็ดลับตามใจตัวเอง
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ผักกูดค่ะ
ผักกูดเนี่ยเราต้องไปทำอะไรมาก่อนไหมครับ
อันนี้เก็บมาแล้วเราก็เอาไปเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนแล้วก็เอาไปลวกค่ะลวกแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะเพื่อที่จะให้สีเขายังเขียวสด แล้วคลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ยำผักกูดสูตรพี่แตน รสชาติน้ำยำแซ่บถึงใจผักกูดมีสัมผัสกรุบกรุบกรอบกรอบสู้ฟันโอ้ยอร่อยสุดๆเลยอะ อ่ะเท่านั้นยังไม่พอ เพราะว่าคุณพี่ปู เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงที่น่ารักของคุณลุงสมชายจะมาจัดให้เราอีกสองเมนูเด็ดด้วยกันรับรองว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่ปูอ่ะเธอมีดีกรีเป็น
แม่ค้าส้มตำจ้ะ
เรื่องวันนี้พี่ปุมือตำประจำหมู่บ้านก็จะมาตำทั้งส้มตำแล้วก็น้ำพริกให้เรากินวัตถุดิบที่นำมาใส่ส่วนใหญ่ก็เก็บมาจากในสวนของคุณลุงสมชายทั้งนั้นแหละครับ
ได้มะนาวกับมะละกอแล้วก็มีพริกส่วนลุงชายจ้ะแล้วเก็บมากับมือเลย <laughs> ใส่ปูแล้วก็ปลาร้านะจ๊ะแซ่บนัวจ้ะ
ส้มตำที่อร่อยเนี่ยต้องใส่อะไรครับพี่ปุ
ใส่ใจนะจ๊ะ
โอ้ย อะตอนเนี้ยใส่จานก่อนเถอะผมหิวละ
<laughs> จ้าใส่จานก่อนนะจ๊ะ
ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยต่อด้วยตำน้ำพริกกะปิ
เสร็จแล้วจ้าน้ำพริกกะปิกินกับผักกูดผักหนามมีผักดองด้วยนะเอาไปกินได้เลยจ้า
แล้วว่าแต่พี่ปุ๊รู้จักคุณลุงสมชายมานานแล้วหรือยังครับแกเป็นคนยังไงบ้าง
รู้จักกันนานแล้วจ้ะ โอ้ก็เพื่อนบ้านกันนี่แหละจ้ะโอ้แกนิสัยดีอัธยาศัยดีคุยเก่ง
แล้วที่บ้านคุณพี่ปุ๊อ่ะทำเกษตรเหมือนกันหรือเปล่า
ก็ ก็ที่บ้านก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเองมันก็ดีมันมีผักเราเงี้ยปลอดสารปลูกกินเองอะไรเงี้ยขายได้ด้วย
สรุปแล้วการทำเกษตรแบบลุงสมชายเนี่ยมันคือสูตรไหนกันแน่แล้วคนอื่นจะทำตามได้ไหมครับลุง
จริงๆแล้วถ้าถามลุงนะมันไม่มีหลักสูตรหรอกแต่มันมันดูอย่างได้ถ้าจะเอาอะเราก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้สักหน่อยหนึ่งอยากกินอะไร อย่างลุงมีหมดเนี่ยทุเรียนมีมังคุดมีแต่ลุงถือว่าลุงปลดเกษียณมาแล้วลุงมีที่ทำเช้ามาแล้วก็เข้าสวนแล้วก็สบายสบายของเราไม่ต้องไปซีเรียสถามว่าการที่เราอยู่กับต้นไม้เนี่ย มันมีความสุขมากที่สุด ใครจะบอกว่าการทำสวนเป็นทุกข์มันเหนื่อยไม่ใช่ถ้าจะคิดให้ดีว่ามันสุขจริงๆนะ เหนื่อยแล้วก็พัก เออขี้เกียจแล้วก็นอน เป็นสัจธรรมของผู้สูงอายุแต่ถามว่าจะให้รวยมันรวยไหมมันไม่รวยหรอก แต่ถ้ารู้จักพอรู้จัก นั่นมันก็อยู่ได้
ต่างคนต่างแก่เนอะ ก็ช่วยกันไปคนไหนไม่ไหวก็อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อืมก็มีความสุขตามตามอัตภาพของลุงอ่ะ
นี่ลุงคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เพราะพอแล้วไม่ทำแล้วคิดแค่ตอนนี้มันเจ็ดสิบแล้วเนาะถามว่าเราจะอยู่ไปอีกสักกี่วันพรุ่งนี้เราจะตื่นมาหายใจได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยมันต้องทำใจไว้แล้ว เตรียมพร้อมลุงเตรียมพร้อมแล้ว ทำไมเราต้องพูดความตายถึงความตายพูดทำไมการที่เราระลึกนึกถึงความตายตลอดเวลามันเตือนสติเรา เพื่อไม่ให้เราประมาท เราควรจะทำดีมากกว่าทำชั่วเอาแค่พอมีพอกินก็ดีตายแล้ว <laughs> ดูจบหรือยังวัยรุ่น
เออจบแล้วครับ
เข้าใจยัง
เออ
ว่าคนแก่เป็นไงทำตามก็ทำทำตามไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำมันนะ
อ่ะอ่ะเอ้า